เวลาคัดจมูกหายใจไม่ค่อยออกมันทรมานใช่ไหมคะ มีวิธีหนึ่งที่จะช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ ช่วยให้จมูกของเราโล่งขึ้นมาทันที และหายใจได้โล่งสะดวกค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องแพทย์จีนเอินเวย์ค่ะ วันนี้เอินเวย์เราจะมาแนะนำวิธีการกดจุดนะคะ เพื่อช่วยให้คนที่มีอาการคัดจมูกนั้น จมูกโล่งขึ้นมาทันที และหายใจได้โล่งสะดวกค่ะ จุดนี้ก็คือเรียกว่าจุดหญิงเซียงค่ะ จุดหญิงเซียงจะอยู่ข้างๆปีกจมูกของเราตำแหน่งนี้เลยค่ะ ให้เราใช้แรงกดจนรู้สึกตื้อๆ ดึงๆ หน่วงๆ ประมาณ 2-3 นาทีค่ะ แล้วเราจะรู้สึกว่าจมูกโล่งขึ้นมาทันที หายใจได้สะดวกขึ้นมาทันทีนะคะ แต่ว่าแน่นอนอยู่แล้วนะคะ คือคนที่มีอาการคัดจมูกนั้น ก็ต้องหาสาเหตุให้เจอนะคะ แล้วก็ไปรักษาจากที่ต้นเหตุเพื่อให้อาการตรงนี้หายไปนะคะ ค่ะ ในมุมมองของการแพทย์จีนนะคะ สาเหตุของอาการคัดจมูกนั้นเกิดขึ้นได้จากสาเหตุหลักๆอยู่ 2 สาเหตุด้วยกันนะคะ สาเหตุที่1นะคะ เราสังเกตจากคนที่มีอาการ เป็นหวัดง่าย คัดจมูกบ่อย น้ำมูกไหลนะคะ ร่างกายอ่อนแอเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มคนที่ภูมิคุ้มกันไม่ดีนะคะ เป็นภูมิแพ้ ภูมิแพ้อากาศนะคะ กลุ่มนี้เนี่ย ถ้าแนะนำตามหลักทฤษฎีการแพทย์จีนหรือการใช้ยาจีนนะคะ ก็ควรจะใช้สารสกัดเข้มข้นจากสมุนไพรจีน Astragali ซึ่งจัดอยู่ในหมวดยาชั้นสูงที่มีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า 2,000 ปี ตัวนี้ก็จะเน้นในการเสริมสร้างพลังชีพ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันเชิงบูรณาการ เพื่อรักษาอาการภูมิแพ้ให้ค่อยๆหายไปนะคะ จะได้ไม่คัดจมูกนะคะ ส่วนสาเหตุที่2นะคะ สำหรับคนที่ไข้หวัดนะคะ ไข้หวัดใหญ่นะคะ ซึ่งมีอาการไข้ไอเจ็บคอ น้ำมูกไหล หรือมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ปวดศีรษะนะคะ เราแนะนำให้ใช้ตำรับยาเหลียนหัวชิงเหวินแคปซูล ซึ่งเป็นตำรับยาเก่าแก่ 1,800 ปี อันนี้จะเป็นตำรับยาที่ผนวกจากสูตรยาของหมอยาผู้ยิ่งใหญ่ใน 3 รัชสมัยนะคะ ให้มาผนวกอยู่ในตำรับนี้นะคะ เหลียนหัวชิงเหวินแคปซูลนะคะ ของแท้จะต้องสังเกต 4 ตำแหน่งค่ะนะคะ 1 ก็คือโลโก้เอินเวย์ 2 ก็คือทะเบียนยานะคะ จดทะเบียนในเมืองไทยนะคะ 3 ก็คือชื่อยาเหลียนหัวชิงเหวินแคปซูล ซึ่งเป็นภาษาไทย อันที่ 4 นะคะ ก็คือฉลากภาษาไทยค่ะ ต้องระวังของปลอมในท้องตลาดนะคะ สามารถสั่งซื้อหรือสอบถามได้จากแผนกยาของร้านวักสัน แผนกยาของร้านเซเว่นนะคะ และร้าน PNF นะคะ ร้าน Health Up นะคะ ร้านพิวในบิ๊กซี และร้านขายยาชั้นนำทั่วไปค่ะนะคะ หรือสอบถามได้จากเอินเวย์ ซึ่งเป็นเจ้าของทะเบียนยา เป็นผู้นำเข้าและผู้จัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ได้เลยค่ะ ยินดีให้คำแนะนำค่ะ